เปิดภาพล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แผลแดงเต็มหน้า ยังกลบความสวยไม่ได้ ค่ะสักพักแล้วที่เราไม่ได้เห็นหน้านางเอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์รับงานอีเวนต์ออกสื่อพบปะแฟนๆ เพราะโฟกัสกับการออกกองถ่ายละครอย่างหนักหน่วง โดยล่าสุดสาวใบเฟิร์น เธอนั้นได้ออกมาอัปเดตภาพสะบักสะบอม ผมเผ้ารุงรัง เสื้อผ้าเปื้อน พร้อมใบหน้าฟกช้ำ ระบุแคปชั่นรีวิวชีวิตช่วงนี้ หลายคนเห็นภาพก็ต่างตกใจ สงสารและเอ็นดู สุดทุ่มเทกับการทำงานมากๆ ขณะที่คุณพ่อเข้ามาคอมเมนต์ถามลูกสาวว่า ไหนบอกจะเล่นละครโรแมนติกคอมเมดี้